กรีลิชเห็นจุดอ่อนเรือป๊อตตอนครองบอล แจ็คกรีลิชปีกแมนซิตี้กระตุ้นพวกพ้องว่า เมื่ออัตลักษณ์ทีมคือคุมสถานการณ์จะทั้งรุก รับขอแค่มีบอลในครอบครองดังนั้นอย่าปอดแหก เมื่อมีมันกับตัวจนพังเหมือนเกมแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงสองต่อสี่วานนี้อีก เกมที่ปาร์คเดแพรงไร้สกอร์ ครึ่งแรกแต่กลับมาเล่นไม่นานซิตี้นำช่วงต้นครึ่งหลัง สองต่อศูนย์ จากกรีลิช เออร์ลิงเบราฮาแลนด์ ทว่าลูกทีมของโจเซฟกวาดิโอลาคุมสถานการณ์ไม่อยู่ถูกรัวคืน สี่ เม็ดจากอุสมานเดมเบเล่ บราดเล่บาโกลา ชูอัลเนเวส และกอนซาโลรามอส สุดท้ายเรือใบสีฟ้าปราชัย สองต่อสี่ ลุ้น เต็มที่แค่เพลย์ออฟ ยี่สิบสี่ อันดับแรกลีกเฟส มองจากสายตาของดีกรีแชมป์ปนปี สองพันยี่สิบสาม เห็นจุดบอดของทีมเวลานี้ คือครองบอลไม่เหนียวแน่นเหมือนเมื่อก่อนบางทีก็ไม่กล้าเล่นเสี่ยง เพื่อยังให้มีลูกกับตัวถือเป็นการบ้านที่ต้องแก้ ตามปกติหากเจอสถานการณ์แบบนั้นเรามักทำได้ดีการเปิดปากผ่านฟุตบอลออน ที เอ็น ที Sport แต่ฤดูกาลนี้เกิดบ่อยมากที่เราขึ้นนำคู่แข่งก่อนจะหนึ่ง สองหรือสามลูกแล้วเหี่ยว อย่างเกมพบเฟเยนูร์ดเสมอ สามต่อสาม ทีมไม่สามารถคุมสถานการณ์ได้จนปล่อยหลุดมือ มันก็แปลกเหมือนกันเพราะหากเป็นฤดูกาลก่อนๆเจอสถานการณ์แบบเดียวกันนี้ ลูกปากหวานเจี๊ยบปิดเกมลง ก็ไม่ชัวร์ว่าเป็นเรื่องความมั่นใจหรือเปล่า เพราะฤดูกาลนี้ประจำเลยโดยเฉพาะก่อนคริสต์มาสเราไม่สามารถเล่นในระดับที่เคยทำได้ ผมคิดว่ามันก็ขึ้นกับพวกเรากันเองที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงให้ก้าวไปข้างหน้า พยายามกันใหม่ และเอาชนะแมตช์สัปดาห์หน้า ฤดูกาลที่ผ่านๆมาก็มีเกมกดดันสูงมากมายที่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ พูดถึงคู่แข่งนัดต่อไปคลับบรูซพวกเขาเป็นทีมที่ดี และได้ผลการแข่งขันดีๆในชปนซีซั่นนี้ ทุกอย่างขึ้นกับเราเอง ทีมทำผลงานดีฐานะทีมเหย้า ดังนั้นหวังว่าสามารถเตรียมตัวอย่างดีสุดสัปดาห์นี้ พบเชลซีจากนั้นทุกสายตาก็พุ่งไปยังแมตช์ส่งท้ายชปลนิ้วมือไขว้กันหมานหมานเพียง แมนซิตี้แม้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ของลีกเฟสนอกพื้นที่เพลย์ออฟด้วยซ้ำ แต่โอกาสสูงถึง หกสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตามสถิติของสำนักออปต้าที่จะยังได้หวดเหย้าเยือนเพื่อผ่านเป็น สิบหก ทีมสุดท้ายเมื่อเดินพันโดยตรงกับคลับบรูซ ยี่สิบเก้า มกราคม